เป็นอีกคนหนึ่งเลย แล้วก็ ทำบุญน่ะหนูก็เพิ่งมารู้ว่าแกมีเท่าไหร่แกทำหมด แกลูกโอนให้เท่าไหร่แกทำหมดไม่เหลือเลย แล้วก็ใครเดือดร้อนแกช่วยหมด แกไม่มีตังค์แกก็ช่วย โดยการที่โทรมายืมลูกมาขอลูกใช่หนูมารู้ที่หลังแล้วก็พอให้แกมาอยู่บ้านแกก็ เปลี่ยนไปแล้วก็ ชอบทำบุญ ชอบไปทำบุญโดยไม่บอกแล้วก็ทำบุญเกินตัวจนหนูมีความคิดว่า ถ้าเราทำบุญมากเกินไปอะค่ะมันจะทำให้ แบบทำบุญจนเราเดือดร้อนนะคะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ย มันส่งผลให้กับเราเป็นบ้าไหมคะหรือว่าแบบ มันเกี่ยวกับบุญมันเกี่ยวกับการทำบุญการไปบวชไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้ การที่ให้ทานการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นเรื่องที่ดี แม่เราทำถูกต้องแล้ว แต่สิ่งที่แม่เราทำไม่ถูกต้องคือเบียดเบียนเราด้วยการไม่หาทรัพย์ตนเอง ในการไปให้ทานหรือการช่วยเหลือบุคคลอื่น เราเนี่ย สามารถยินดีกับแม่ได้เลยอนุโมทนาสาธุกับแม่ได้เลยในการช่วยเหลือคนอื่น แต่เราก็ต้องตำหนิติติงและสอนแม่ให้เข้าใจเหตุแห่งการให้เหตุแห่งการสละเหตุแห่งการแบ่งปันว่าต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง ตอนนี้แม่กำลังเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองเพราะแม่ไม่มีตังค์แต่แม่ขอลูกเมื่อแม่ขอลูกแม่สร้างเหตุในการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นและตอนนี้ เนี่ยสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนกับลูกด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามฝึกสอนลูกแม่ของเราอ่ะสอนได้เลยนะสอนแม่ไม่ผิดเลยไม่บาปเป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นกุศลมหาศาล แม่ไม่มีศรัทธาสอนให้แม่มีศรัทธา แม่ ไม่มีศีลสอนให้แม่มีศีล แม่ไม่มีการสละให้ซึ่งดูแล้วไม่น่ามีแต่ไม่ใช่ไม่น่ามีแม่มีมากเกินไปด้วยต้องรู้จักสอนให้แม่ให้ด้วยการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนสอนให้เขาเข้าใจถูกต้อง ให้ต้องให้อย่างถูกต้อง แล้วแม่ไม่มีปัญญาในหลักอริยสัจสี่ต้องสอนให้แม่มีปัญญาในอริยสัจสี่ สี่อย่างเนี้ยเราสอนแม่เราได้ไหม ถ้าเราสอนให้เขาเข้าใจว่าเขาต้องรู้จักพอประมาณ ในการแบ่งในการปันในการให้ ให้แล้วต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองผู้อื่นต้องรู้จักพอประมาณถ้าเราสอนได้ แล้วแม่ปฏิบัติได้นี่เป็นประโยชน์กับเราเลยนะเรากำลังสร้างบุญสร้างกุศล เราพูดถูกแล้วว่าทำมากเกินไปถูกต้องแต่อย่าไปห้ามเขานะ อย่าไปห้ามแม่ให้ทาน แต่เราต้องบอกแม่ให้รู้จักพอประมาณในการให้ เราไม่ห้ามให้แม่ให้ทาน แต่เราขอให้แม่ให้ทานอย่างพอประมาณ เพราะลูกเนี่ยให้มากไม่ไหวต้องเก็บต้องออมต้องใช้ต้องจ่าย ลูกเนี่ยสามารถอย่างเราเนี่ยเราตัดเงินให้แม่เลยเดือนหนึ่งเท่าไหร่แม่เอาไปเลยสมมตินะให้เดือนละ5,000เดือนละ5,000แม่ไป manage เลยเองเอาเลยค่าข้าวค่าน้ำเดี๋ยวหนูดูแลเองอันนี้5,000ให้แม่ใช้สมมุติใน5,000เนี่ยแม่เอาไปทำบุญหมดตัวเลย แต่ข้าวน้ำเรายังดูแลอยู่ได้5,000นั้นถือว่าเราให้แม่อยากเอาไปทำอะไรทำแต่ถ้าแม่ขอเพิ่มแม่อยากได้เงินไปทำบุญอีกไม่ต้องให้แล้ว เพราะไม่งั้นจะเบียดเบียนตัวเราด้วยแล้ว เราต้องฝึกต้องสอนแม่เราให้รู้จักพอประมาณในการแบ่งปันในการให้ เพราะฉะนั้นเราให้ ถูกต้องแล้วเพราะเราให้แม่แม่จะเอาไปทำบุญทำทานจะไปทำอะไรเป็นเรื่องของแม่แต่ถ้าแม่มาขออีกเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้แล้วสอนแม่ด้วยว่าพอประมาณในการให้นะรอเดือนต่อไปถ้าแม่อยากให้เดือนต่อไปค่อยให้ เราไม่ต้องไปเกลียดไม่ต้องไปโกรธว่าทำไมต้องให้จนตัวเองลำบากไม่ต้อง หน้าที่เราสอนเขาไปบอกเขาไปเรื่อยๆค่อยๆบอกเขาเรื่อยๆว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ต้องให้พอประมาณนะแม่ให้อันนี้มากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ต้องพอประมาณนิดนึงให้ได้นะไม่ใช่ให้ไม่ได้แต่ต้องรู้จักอันนี้ให้เป็นประจำได้อันนี้ให้เกินไปหรือเปล่าอันนี้ควรหยุดให้แล้วไหมอันนี้ให้แล้วเขาไม่รู้จักพอแม่ต้องพิจารณานะว่าเมื่อเขาไม่รู้จักพอ มันจะเดือดเนื้อร้อนใจแม่จะไม่ฝึกฝนอบรมเขาหน่อยเลยเหรอก็ต้องสอนแบบนี้เขาเข้าใจ แต่อย่าไปโกรธเขา เราต้องสอนให้เขาเข้าใจเราต้องทำตัวเองในฐานะลูกเป็นลูกที่ดีด้วยการนำธรรมะไปบอกสอนแก่แม่พ่อ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ที่อาจารย์ถามว่าสอนได้ไหม หนูว่ามันเลยจุดที่จะบอกได้แล้วค่ะเพราะว่าหนูบอกมาตลอดแล้วแกก็จะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนโมโหใส่ตลอด
ไม่มี
แล้วก็เรื่องการตั้งงบค่ะอาจารย์
เราเข้าใจ เราเข้าใจผิด
เงินหนูให้
เราต้องฟังอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยอธิบายทุกอย่างชัดเจนหมดแล้ว เราจะให้เงินเยอะขนาดไหนอาจารย์อธิบายการแม้กระทั่งการ manage เงิน อาจารย์พูดแล้วชัดเจนแล้วว่าขออีกก็ไม่ต้องให้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาอธิบายเลย นั่นเป็นเรื่องของเราแล้วที่เราจะต้องไปจัดการตัวเราเองกับแม่ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเราเลยจุดที่สอนไปแล้ว ไม่มีคำว่าเลยจุดที่สอน แสดงว่าเราไม่เชื่อมั่นในอินทรีย์บารมีของแม่เราและเราไม่เชื่อมั่นในหลักการคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ นี่ไงเราไม่ศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง อาจารย์ศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง อาจารย์ไม่ตั้งความหวังไม่เชื่อมั่นว่าใครจะเข้าใจหลักคำสอน แต่อาจารย์สร้างเหตุในการสอนธรรมะและอาจารย์ไว้วางใจในธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าธรรมะจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ เขาจะดีในวันไหนอาจารย์ไม่รู้แต่อาจารย์จะสอนต่อไปจนกว่าเขาจะดี เขาจะดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา แม่เราจะดีหรือไม่ดีไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของแม่ แม่เราจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของแม่ แต่หน้าที่ลูกต้องสอนแม่ ต้องแนะนำบอกกล่าวแม่ แต่หน้าที่เราเงินเราแบ่งปันเขา เมื่อแบ่งปันแล้วเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราให้ได้แค่นี้คือแค่นี้ เขาจะเกลียดเขาจะโกรธเขาจะอาฆาตเป็นเรื่องของเขานั่นคือกรรมเขาวิบากเขา ถ้าเราสอนไม่ได้เขาไม่ฟัง
ค่ะ
เราสอนแต่ถ้าสอนแล้วเขาไม่ฟังเรารู้สึกทุกข์จังเลยที่สอนวางอุเบกขา หยุดสอนไปชั่วคราว แต่เราไม่ให้ตังค์เพราะเราต้อง manage เงินของเราเขาจะแช่งเราจะเกลียดเราปล่อยเขาเพราะเราให้แล้วเราทำหน้าที่ลูกแล้วด้วยการให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคแต่เราอย่าไปตัดเขานะเราต้องให้แต่เดือนหนึ่งเราให้จบแค่นี้เลย เขามาขออีกไม่ให้แล้วเพราะอะไรเราต้อง manage เงินอย่างถูกต้องแค่นั้นเลย
ค่ะ แล้วคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์ การที่หนูบังคับให้แกกลับมาอยู่บ้านนะคะอันนี้หนูจะบาปไหมคะ
แกอยากกลับไหมล่ะ
เหมือนแกไม่อยากกลับแต่ว่าเหมือนแก ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ก็ถ้าเขาไม่อยากกลับ เขาอยากอยู่เราก็ไม่ต้องไปบังคับเขา เราให้เงินเขาตามอัตภาพ ตามเหตุตามปัจจัยอย่างสมมติอาจารย์บอกเราให้เดือนละ5,000สมมุติเป็นอัตภาพเราให้เดือนละ5,000เราก็ให้เขาเหมือนเดิมแต่ขอใหม่คือไม่ให้ไง ก็คือให้ทุกเดือนเดือนละเท่านี้ ถ้าอยากได้มากกว่านี้แต่ถ้ารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แม่ต้องรับผิดชอบตัวเอง ถ้าอยู่ไม่ได้แม่กลับบ้านเรา หนูจะให้แม่วันละ5,000เหมือนเดิมเอ้ยเดือนละ5,000เหมือนเดิม แต่ถ้าแม่อยู่ตรงนั้นแม่เสียตังค์แม่พิจารณาเองแม่ต้องคิดเองได้นะ แม่ต้องคิดเองได้ถ้าแม่อยู่แล้วแม่เสียตังค์เรื่อยๆเบียดเบียนเดือดร้อนลูกเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองแม่พิจารณาเองว่าแม่ยังอยู่แล้วมีความสุขอยู่ไหม ถามตัวเอง ไม่มีเงินใช้แล้วมันมีความสุขไหม ให้เงินคืนอื่นหมดแต่ตัวเองไม่มีใช้ต้องมาเดือดร้อนเดือดเบียดเบียนเดือดร้อนลูกมีความสุขไหม แค่นั้นเลยถ้าไม่มีความสุขแม่กลับบ้านเราเถอะ กลับบ้านเราแล้วกลับมาตั้งหลักตั้งฐานใหม่อะไรมีความสุขกับกันแม่คิดดีๆ หลักธรรมะพุทธเจ้าแม่ไปอยู่วัดแม่ต้องมีหลักธรรมะของพุทธเจ้าว่าธรรมะพุทธเจ้าต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนใครนะ ธรรมะพุทธเจ้าต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองนะแม่แม่ปฏิบัติธรรมแม่ลดละเลิกกิเลสตัณหาอัตตาตัวตนได้แล้วหรือยัง รู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายของตัวเองแล้วหรือยัง รู้จักวางราคะโทสะโมหะของตัวเองลงได้บ้างแล้วหรือยังถ้าแม่ละแม่วางไม่ได้แล้วแม่อยู่ในวัดทำไม การอยู่วัดต้องวางถ้าแม่อยู่วัดแม่ออกจากเรือนไปอยู่วัด ไม่ครองเรือน แม่ออกจากบ้านแต่แม่ไม่ได้ออกจากกิเลส แต่ถ้าแม่อยู่บ้านแม่มีสติสัมปชัญญะครองเรือนด้วยการไม่เบียดเบียนตนเอง แต่แม่อยู่บ้านแต่แม่ออกจากกิเลสตัณหาได้แม่อยู่บ้านดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นการสถานที่อะไรต่างๆนานามันไม่ใช่ว่าจะเป็น เหตุปัจจัยในการบรรลุธรรมหรือทำให้ตัวเองดีขึ้นไม่ใช่วัดก็ไม่ใช่สถานที่ขัดเกลาให้ดีขึ้นได้ บ้านก็ไม่ใช่สถานที่ที่ขัดเกลาให้ดีขึ้นได้ มันไม่เกี่ยวกับบ้านมันไม่เกี่ยวกับวัดมันเกี่ยวกับตัวเราเองว่าเราจะขัดเกลาตัวเราเองให้ดีขึ้นได้ไหมออกจากกิเลสได้ไหม สถานที่มีผลไหมมันก็อาจจะมีผลกับบางคนและมันก็อาจจะมีผลกับเราสถานที่วิเวกหลีกเล้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนี่เราทำบ้านให้เป็นสถานที่วิเวกหลีกเล้นก็ได้ ถ้าเราบอกว่าแบบนี้เรียกว่าสงบก็คือสงบแบบนี้เรียกว่าวุ่นวายก็คือวุ่นวาย แบบไหนก็ได้ที่เรียกว่าสงบนั่นแหละคือที่อันสงบวิเวกหลีกเล้นของเรา เนี่ยสอนเขาอย่างนี้ เขาจะฟังไม่ฟังเป็นเรื่องของเขานะ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะลองคุยกับแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องบังคับเขานะปล่อยให้เป็นไปตามเหตุ
ได้ค่ะ
สาธุจ้ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
จ้าสาธุ
ค่ะ